สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนในรายการใช้ยังไง รายการนี้จะพาทุกคนมาทำความเข้าใจกับอุปกรณ์แคมปิ้งในแบบฉบับใช้งานจริง เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ในวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการกางทาร์ปจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เริ่มจากการต่อเสากันค่ะ เสาตัวนี้จะเป็นเสา K2 Extreme Pro ค่ะ ส่วนรายละเอียดนั้นแนะนำให้ไปดูที่คลิปนี้เลยค่ะ เริ่มต่อเสากันเลยนะคะ เปิดออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 10 ท่อนต่อนะคะ เราเริ่มต่อต้นแรกกันเลยค่ะ เริ่มจากปลายเสานะคะ ได้3ท่อนต่อแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นท่อนต่อที่4นะคะ ตัวนี้จะเป็นฐานเสาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นที่1 จากนั้นเริ่มต่อต้นที่2กันเลยค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ได้ทั้งหมด2ต้น ความสูงอยู่ที่2เมตร27 เซนนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกางทับกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดทับออกมาเลยค่ะ เปิดออกมาจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีถุงแยกมาให้ ในถุงนี้จะมีสมอให้8ตัว เชือก8เส้นพร้อมตัวปรับเชือกนะคะ
Okay.
จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกางทับกันเลยค่ะ ให้เรากางออกมาแบบนี้นะคะ วางผึ่งให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการวางเชือกตามจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้เริ่มผูกเชือกตามจุดต่างๆ เราจะผูกเชือกกันทั้งหมด8จุดนะคะ ผูกตรงหูช้างหรือรูตาไก่ได้เลยค่ะ จะผูกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราผูกครบทั้งหมด8หูแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มขึ้นเสากันได้เลยค่ะ เริ่มจากเสาต้นที่1ก่อนนะคะ เราจะเสียบ หัวเสาใส่ที่รูตาไก่นะคะ จากนั้นให้ตั้งขึ้นค่ะ ทีนี้ให้ลงสมอ วิธีการตอกสมอนะคะ ให้ตอกเฉียง โดยใช้ค้อนหัวเหล็ก ตอกเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ระวังตอกหัวแม่มือตัวเองด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นเสาต้นที่2นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาต่อกันจุดที่3นะคะ ตอกสมอให้ครบทุกจุดเลยนะคะ จุดที่เราลงเชือกไว้ เราลงไว้ทั้งหมด8จุด เราก็ต้องตอกให้ครบทั้งหมด8จุดนะคะ จะดึงเชือกห่างก็ได้ หรือใกล้กับตัว ทาร์ปก็ได้ค่ะ ก็บางพื้นที่อาจจะมีหินมีอะไรบ้างก็ หลบๆนิดนึงค่ะ ที่สำคัญระวังโดนท่อน้ำนะคะ เราได้กันมาทั้งหมด7จุดแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาเริ่มจุดที่8กันค่ะ จุดสุดท้ายนะคะ เชือกเราปรับหย่อนได้ ตึงได้ค่ะ โดยใช้ตัวปรับเชือกได้เลยค่ะ ค่ะ กางเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวทาร์ปเนี่ยอาจจะหย่อนให้เราปรับ เชือกได้เลยค่ะ ตึงตามความต้องการ ประมาณนี้นะคะ ตัวทาร์ปเองอาจจะมีการตกท้องช้าง ถ้าตรงกลางมันหย่อนนะคะ ให้เราหาเชือกเส้นหนึ่งค่ะ เป็นเชือก เส้นเดียวดึงยาวเลยค่ะ ไว้ขึงตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นเชือกตัวเส้นสีชมพูตัวนี้นะคะ เป็นเชือกเส้นเดียวดึงยาวเลย เป็นแบบนี้ค่ะ ตัวตรงเชือกตรงนี้นะคะ สามารถแขวนไฟได้ด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับทาร์ปของเรานะคะ หากใครที่ต้องการเพิ่มพื้นที่นะคะ ก็สามารถเพิ่มเสาได้เลย อันนี้เราเพิ่มเสาอีก2ต้นนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเป็น4ต้น ก็จะมีลักษณะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบเสา6ต้นกันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ค่ะ เสา6ต้นนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีพื้นที่กว้างเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการกางทาร์ป การกางทาร์ปมีหลายรูปแบบหลายทรง เริ่มจากเสา 2 ต้น 4 ต้น 6 ต้นนะคะ แล้วแต่พื้นที่ที่ต้องการใช้งานนะคะ หากใครชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมเขย่ากระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย